กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สิบเอ็ด ประจำเช้าวันพุธที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยมาพบกับน้องสุภา น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมีสิบรายการแบ่งปันพี่ๆรายการละสามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะน้องสุภาจะมาพบกับพี่ๆวันหนึ่งสองรอบนะคะ รอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปนะคะ ส่วนรอบเย็นจะมาพบพี่ๆประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ฝากพี่ๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เสียงอาจจะแหบนิดนึงขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังจะเป็นพ่อคล้ายนะคะ พ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ งานผูกพัดสีมาค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทเลยนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดป่าอุดมค่ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ วัดสัตหีบ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกในการสร้างโบสถ์ อุ๊ย ขออภัยค่ะ ในการสร้างพระอุโบสถนะคะ สามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันพี่ๆรายการละสามร้อยบาท รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ พ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกจะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ มาในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สภาพใช้งานนะคะ ด้านหลังจะเป็นเครื่องบริขารนะคะ สภาพใช้งานค่ะ เก่าๆเลยค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพ่อแก่นะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าจะเป็นเหรียญเจ้า เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญค่ะ รายการที่สิบรายการสุดท้ายค่ะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ ครบแล้วทั้งสิบรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ